กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Garena Free Fire ก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์น้องๆทุกคนด้วยนะครับผมแหมเป็นไงกันบ้างนะครับผมเยี่ยมญาติเยี่ยมครอบครัวหรือยังรดน้ำดำหัวคนแก่หรือยังนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมอาบน้ำด้วยนะครับเพราะว่าวันสงกรานต์นะครับหยอกๆนะฮะโอเคสำหรับวันสงกรานต์ของทุกปีนะครับผมก็จะมีการปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ยนะครับผมจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมอ่า สำหรับการปิดปรับปรุงอัปเดตครั้งนี้นะครับเมื่อเปิดขึ้นมานะครับผมก็จะมีสนามมวยนะครับผมอัปเดตมาใหม่อย่างแน่นอนนะครับเหมือนหน้าอ่าตัวสกรีนนะครับผมของเกมนะครับตอนนี้จะเป็นรูปนักกำปั้นกำลังชกกันอยู่นะครับผมซึ่งมันตรงกับกิจกรรมที่ก่อนปิดเซิร์ฟนะครับผมก็คือกิจกรรม เค โอ Fight นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ในโซนฟรีสไตล์นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีสนามมวยนะครับผมเข้ามานะครับผมให้ได้ชกกันแล้วนะครับผมอ่ะหนึ่งหนึ่งกันได้แล้วนะครับดวลกันในสนามมวยในโซนฟรีสไตล์ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับผมในโซนฟรีสไตล์นะครับคิดว่าน่าจะถูกใจนะครับผมใครหลายๆคนเลยนะครับผมที่ชอบไปยังโซนฟรีสไตล์นะครับผมอ่าชอบไปเล่นในโซนฟรีสไตล์นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแก้เบื่อได้ดีเลยนะครับผมอ่าสำหรับสนามมวยนะครับแบบใหม่นะครับซึ่งจะตั้งอยู่ข้างชิงช้าสวรรค์นั่นเองนะครับและที่อัปเดตเข้ามาอีกอย่างนึงนะครับผมก็คือจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับในโซนฟรีสไตล์เช่นกันนะครับซึ่งจะเป็นโดรนอยู่นะครับตั้งอยู่ใกล้ทะเลนะครับผมอ่านะฮะหนึ่งจุดแล้วก็อยู่ที่กังหันนะครับผมอ่ากังหันของดัตมิวนะครับประมาณนั้นนะ กังหันอ่าที่นิวซีแลนด์กังหันลมนั่นแหละนะครับก็ลองไปดูกันนะครับผมอ่ะนะครับและที่อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยฮะนอกจากโดรนถ่ายรูปนะครับก็จะมีการนั่งคุยกันได้แล้วนะครับแล้วก็นี่ฮะมีโถส้วมด้วยนะ <laughs> ให้มานั่งกันในโซนฟรีสไตล์นะครับผมนั่งขี้ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> ยังฮานะครับผมนี่ ก็พี่โก้ว่า จี เอ็ม น่าจะทำให้เป็นจุดสังเกตมากกว่านะครับว่าเฮ้ยมันน่านั่งนั่งได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะนั่งคุยกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเพลินๆในโซนฟรีสไตล์นะครับผมนอกจากนั้นแล้วโซนฟรีสไตล์ยังมีอะไรอีกนะครับมีการแข่งรถกันได้แล้วนะครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยสำหรับสายซิ่งนะครับอ่าสามารถที่จะเข้ามาแข่งรถกันได้แล้วนะครับผมในโซนฟรีสไตล์ก็มีโหมดแข่งรถให้แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมก็จะ มีสัญลักษณ์นะครับผมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ season นะครับเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ rank นะครับผมโอ้โหใครที่ rank Grand rank Heroic นี่เตรียมรับเลยนะครับผมและที่อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็ตัวละครลับอีกหนึ่งตัวก็คือสวอนะครับผมอ่าเผยรูปออกมาแล้วนะ เอาแล้วครับผมและหนึ่งอัปเดตนะครับผมก็คือเอนดรูปลุกพลังนะครับผมที่เข้ามาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับก็รอให้ จี เอ็ม ปลดล็อกนะครับผมได้ปลุกพลังกันได้สักทีนะครับสำหรับใครที่มีตัวละครเอนดรูอยู่นะครับก็สามารถรับเอนดรูที่ถูกปลุกหรือว่าเอนดรูปลุกพลังได้แบบฟรีๆเพียงแค่ไปทำตามภารกิจเท่านั้นนะครับผมก็จะได้เอนดรูนะครับผมเวอร์ชันสองนะครับมาแบบฟรีๆนะครับพร้อมกับ ชุดนะครับผมชุดด้วยนะครับผมชุดเซตเลยนะครับของ เอนดรูเวอร์ชันสอง แบบฟรีๆเลยนะครับก็ต้องรอ จี เอ็ม นะครับผมปลดล็อกกิจกรรมนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับและที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเกือบลืมไปก็คือสัตว์เลี้ยงใหม่เจ้าเอเลี่ยนนั่นเองนะครับซึ่งลดความเสียหายนะครับผมระหว่างที่เราพันยาอยู่นะครับเลเวลสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่ามากนะครับผมสำหรับ skill สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่น่าจะมากสุดแล้วนะครับในบรรดาสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเราพันยานะครับผมอยู่นะฮะถ้าใครยิงมาก็คือ damage ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับครึ่งหนึ่งเลยโอ้โหโหดมากนะโหดมากนะครับผมขณะที่พันยาหรือว่าเราอัพเกราะอะไรแบบนี้อยู่นะครับก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนิดหน่อยแล้วนะครับและโหมด สี่ วี เอส สี่ นะครับแจกปืนทองฟรีก็คือ เอ็ม ห้าร้อย นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรดีนะฮะ และที่อัปเดตเข้ามาอีกอย่างก็คือก๊อตจิลังกระดาษนะครับผมมาแน่นอนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมาในตู้ อี โว นะครับผมอ่าและตัวละครที่ทุกคนรอคอยนะครับหงอคงเวอร์ชันสองใครที่มีหงอคงอยู่แล้วหรือว่ากดรับหงอคงไปนะครับผมตอนที่ จี เอ็ม แจกล่าสุดนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคุ้มกับที่กดรับไปแบบฟรีๆนะบางคนกดรับไปแบบฟรีๆเลยเพราะว่าอ่า patch นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าให้ไปลองเลยนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับผมมันจะโกงมากๆตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยไม่จำเป็นต้องเลเวลหกนะครับผมเพราะว่าหงอคงเมื่อสังหารศัตรูนะครับผมหรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ย down นะครับแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ reset นะครับผม skill cooldown ของเขาเนี่ยนะครับผมอ่า reset cooldown เนี่ยนะครับสามารถแปลงร่างได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่าเนี่ยฮะโอ้โหโคตรโกงนะครับก็คือไม่มี delay เลยนะครับถ้าทำให้ศัตรู down เนี่ยคือแบบไม่มี delay เลยนะครับ down สองตัวก็คือกดได้สองครั้งเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรโกงนะฮะใน patch นี้โกงจริงนะครับสำหรับหงอคงนะครับเอาแล้วครับผมต่อมาก็ว่าด้วยเรื่องของไอ้หนุ่มพันยานะครับแม็กซิมเนี่ยครับสำหรับแม็กซิมแล้วนะครับใน patch นี้ถือว่าโกงไหมก็ถือว่าโกงนะครับเพราะว่าปรับให้เร็วกว่าเดิมนะครับผมกว่าเดิมเนี่ยสี่เท่าด้วยกันเลยนะครับปกติอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากความเร็วปกตินะครับในเวอร์ชันก่อนจะประมาณนี้นะครับและเวอร์ชันนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่านี่เวอร์ชันก่อนสองกล่องนี่ครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะเป็นประมาณนี้นะครับผมความเร็วนะฮะเอาละครับผมต่อมาก็ว่าด้วยเรื่องของเคียวที่ปรับใหม่ด้วยนะครับผมอ่าสองครั้ง down นะครับโคตรแรงนะครับสำหรับเคียวนะฮะที่มาใหม่นะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือนักกีฬา Extreme นะครับเซนนั่นเองนะครับอ่าเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับความสามารถของเขาก็คือสามารถเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มมาได้อีกหนึ่งร้อยกลายเป็นสามร้อยโอ้โหเป็นตัวละครที่เลือดมากที่สุดในเกมแล้วนะครับผมเมื่อกดปุ่ม Active หรือว่าปุ่มใช้ skill นะครับผมที่สำคัญนะครับผมตัวละครนี้นะครับผมแก้ทางนะครับผมตัวของโครโนนะครับผมอ่านะครับแก้ทางยังไงนะครับก็ตัวละครนี้สามารถที่จะเจาะโล่ของโครโนนะครับผมได้อย่างรวดเร็วกว่าตัวละครอื่นนะครับอ่าแทบจะสองเท่าเลยนะครับก็ว่าได้นะครับผมโอ้สำหรับตัวละครนี้บอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อแก้โครโนอย่างแท้จริงนะครับผมและอาวุธใหม่นะครับผมที่อัปเดตเข้ามานะครับอย่างแน่นอนแล้วนะครับผมใน patch นี้ก็คือคอร์ดนะครับผมปืนยิงสองระบบนั่นเองนะครับผมสำหรับปืนนี้นะครับจะใช้กระสุน เอ อาร์ นะครับแต่เมื่อเรานั่งยองยิงนะครับหรือว่านอนยิงนะครับมันจะเปลี่ยนโหมดเป็นเหมือนลูกซองนะครับอ่าเป็นเหมือนกับปืนอาวุธระยะประชิดนะครับแต่ว่าถ้าเรายืนขึ้นนะครับก็จะเหมือนกับปืน เอ อาร์ ทั่วไปนะครับผมอ่าประมาณนั้นเลยนะครับและที่อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งปืนนะครับนอกจากคอร์ดนะครับผมที่พี่โก้ยิงอยู่ตอนนี้แล้วนะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งปืนนะครับผมมันคือปืนอะไรนะฮะมันก็คือปืนพกคู่นะครับ ดับเบิลยู เอส พี นะครับซึ่งปืนนี้ก็จะ drop นะครับผมในโหมด Battle Royale เหมือนกันนะครับผมโอ้โหโคตรดีเลยนะครับหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เหมือนที่พี่โก้เคยทำอัปเดตไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะถือได้สองกระบอกสองข้างเลยนะครับมันแตกต่างกันไหมกับเวอร์ชันเก่าพี่โก้ว่ามันยิงรัวกว่านะครับผมค่อนข้างที่จะรัวแล้วก็เร็วกว่านะครับผมเดี๋ยวอ่าลองยิงศัตรูนะครับผมสักคนแล้วกันนะฮะว่ามันจะรัวขนาดไหนนะครับ สำหรับปืนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็น ยู พี เอส อยู่กระบอกเดียวใช่ไหมล่ะพอหลังจากปรับใหม่ก็กลายเป็นสองกระบอกนะครับก็ถือว่าน่าเล่นขึ้นหน่อยนะครับผม จับต้นเกมนี้ก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่แล้วนะครับผมสำหรับปืนนี้นี่ดูฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับการปิดปรับปรุงแล้วก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้ทิ้งทวนไว้ด้วยตัวละครใหม่นะครับผมที่เป็นตัวละครลับอีกตัวเดี๋ยวต้องรอนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เอาแล้วครับผมต่อมาก็เป็นกิจกรรมแจกเพชรจากคลิปที่แล้วห้าร้อยเพชรนะครับผมจากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าใครยังไม่กดนะครับผมให้รีบกดเลยนะครับผมอ่านะฮะประมาณนี้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับและนี่คือน้องผู้โชคดีนะครับผมประจำวันนี้คือสตางค์จำไว้นะครับผมอ่าซึ่งพี่โก้จะเติมเพชรให้นะครับผมให้น้องติดต่อมายังเพจ Facebook SoCyber ได้เลยนะครับผมอ่าเพราะว่าวันนี้เซิร์ฟปิดมันเติมไม่ได้ไงนะครับก็ให้น้องติดต่อมานะครับคนที่ได้รางวัลในเพจที่พี่โก้ stream นั่นแหละนะครับผมประมาณนั้นเลยซึ่งพี่โก้ stream อยู่ที่ไหนนะครับอ่าหลังจากทุกคนดูคลิปนี้นะครับให้ทุกคนเข้า Facebook ไปนะครับและพิมพ์คำว่า SoCyber นะครับผมมาคำนี้เลยในช่องค้นหานะครับ SoCyber เป็นภาษาอังกฤษนะครับและก็จะพบกับเพจพี่โก้นะครับเพจนี้เลยนะครับขอให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามนะครับผมให้พี่โก้ด้วยนะครับฝากด้วยนะหลังจากพี่โก้ลงคลิปนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวพี่โก้จะไป stream เลยแล้วเจอกันครับอ่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกเพชรให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ไปกดติดตามในเพจ SoCyber นะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมมันใน stream เลยครับ สำหรับคลิปนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม